ประโยชน์ในการสร้างบารมีแต่ละประเภทมีดังนี้ ข้อที่ 1 การให้ทานเนี่ยเป็นการตัดความโลภ หากว่าเป็นการให้ที่มีปัญญา เช่น ให้เพื่อละความตระหนี่ในใจ มิใช่ให้เพื่อหวังผล ข้อที่ 2 ศีล เป็นการตัดความโกรธ ข้อที่ 3 เนกขัมมะบารมี เป็นการตัดอารมณ์กามคุณ ข้อที่ 4 ปัญญาบารมี เป็นการตัดความโง่ ข้อที่ 5 วิริยะ เป็นการตัดความขี้เกียจ ตัดการผัดวันประกันพรุ่ง ข้อที่ 6 ขันติบารมี เป็นการขจัดความไม่รู้จักอดทน ข้อที่ 7 สัจจะบารมี เป็นการตัดความไม่จริงใจ หรือการมีอารมณ์ใจที่กลับกรอก ถ้าใครเป็นคนที่ขี้โลเลนะคะ คุณธรรมในข้อนี้เนี่ยจะช่วยเราได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่ 8 อธิษฐานบารมี คือการทรงกำลังใจให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือการตั้งเป้าหมายนั่นเองค่ะ ข้อที่ 9 เมตตาบารมี เป็นการสร้างความเยือกเย็นของจิตใจ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 10 อุเบกขาบารมี คือการฝึกใจให้วางเฉยต่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ช่วยให้เราปล่อยวางความทุกข์ได้อย่างดีเลยทีเดียว บารมีทั้ง 10 ข้อนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่บุคคลผู้ปรารถนาเป็นพระอริยบุคคลพึงมี เราสามารถสร้างคุณงามความดีด้วยการอาศัยกำลังใจ พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนพวกเราเอาไว้ว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นประธาน ทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยใจ ดังนั้นแล้วถ้าเรามีกำลังใจในการสร้างบารมีทั้ง 10 อย่างนี้ เราต้องได้เป็นพระอริยบุคคลในวันใดวันหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ